ก็คือเพียวเรียนอยู่ที่พระจอมเกล้าธนบุรีนะครับคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาเรียนเนี่ยมันจะเป็นหลักสูตร4ปีครับแล้วก็จะมีฝึกงานสหกิจอยู่1เทอมภาคที่ผมเรียนเนี่ยมันก็เหมือนอารมณ์คล้ายๆนิเทศครับก็คือจะมีการเรียนเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นนักวิทยุ เป็นผู้สื่อข่าวเป็นช่างภาพอะไรเงี้ยผมก็เอามาเลือกเลยว่าเราจะพุ่งไปทางไหนดีแล้วก็มันมาจบตรงที่เฮ้ยผู้สื่อข่าวแม่งก็น่าสนใจเผอิญว่ามีรุ่นพี่เพียวปีหนึ่งพวกพี่อายพี่ลี่อะไรเงี้ยครับที่มาฝึกงานที่ช่อง9อสมทก่อนเป็นรุ่นแรกเลยที่จากภาควิชาเข้ามาอยู่ที่อสมทก็เลยปรึกษากับพี่เขาแล้วพี่เขาก็แนะนำมาที่อสมทผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคได้ไม่มีปัญหาก็มาเลยครับก็มายื่นสมัครฝึกงานโต๊ะกีฬาครับตอนที่มาฝึกงานเนี่ยผมฝึกเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาก็จริงนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนโลกของเราเนี่ยมันเปลี่ยนยุคครับมันเปลี่ยนจากยุคอนาล็อกเข้าสู่ยุคทีวีดิจิตอลช่องผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมายผู้ประกาศข่าวขาดตลาดครับแล้วเขาก็เปิดรับสมัครผู้ประกาศข่าวกีฬาผมก็เลยสมัครเข้ามาในฐานะผู้ประกาศข่าวกีฬาครับอสมทเรียกตัวไปครับพี่ว่าแบบเฮ้ยมีแววเนี่ยอันนี้พูดเอง อสมทแค่เรียก อันนี้คิดเองก็คือเรียกมาให้มา cast หน้ากล้องอีกทีหนึ่งแต่พอมาถึงครับทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยจากกีฬาที่ต้องมาสวัสดีครับเข้าสู่กีฬากลายเป็นกอกตอก Morning Kiss คือแบบมาแบ๊วเลยพี่จากแบบ เท่ๆเนาะใส่เสื้อกีฬาแบบ smart smart อ่ะกลายมาแบบแต่งตัวน่ารักน่ารักแล้วก็อ่านข่าวเด็ก NocNoc Morning Kiss แล้วก็มี Teen News ออกไปทำข่าวต่างๆนะฮะรวมถึงผมก็ยังฝึกงานอยู่ด้วยนะระหว่างที่ผมทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวช่องเด็กข่าวแรกที่ผมเขียนเนี่ยได้ออกอากาศด้วยตอนนั้นก็แบบรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆที่แบบ ข่าวแรกเลยที่เราออกไปทำข่าวเองไปกับพี่ๆแล้วก็เขียนข่าวพี่ๆตรวจสคริปต์แล้วก็ได้ออกอากาศจริงๆก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบรู้สึกภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นกับการทำข่าวตั้งแต่ตอนนั้นมา ก็ปีนี้เป็นปีที่ 69 ของอสมทแล้วนะฮะจริงๆเพียวก็ทำงานอยู่ที่อสมทเนี่ยตั้งแต่ เรียนปี 4 จนมาถึงปัจจุบันก็ประมาณ 6-7 ปีเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็รักองค์กรนี้มากๆเลยนะฮะที่เขาเป็นองค์กรที่ให้โอกาสเพียวด้วยตอนนั้นใครจะเชื่อว่าเด็กคนหนึ่งจะมีโอกาสได้ออกหน้าจอทีวีจริงๆให้โอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานที่มั่นคงนะครับให้มีรายได้ในการจุนเจือครอบครัวด้วยและที่สำคัญคือทำให้เพียวเนี่ยได้มีโอกาสเป็นพี่เพียวของเด็กๆทั่วประเทศเชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสได้เป็นแบบนี้แต่ว่าเพียวคือหนึ่งในนั้นที่มีโอกาสได้ทำแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยนอกจากอสมทจะให้แล้วเพียวก็รับโอกาสนั้นแล้วก็มอบต่อให้กับเด็กๆด้วยคือเราก็ปฏิญาณตัวเองนะว่าจะพยายามเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนไทยครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนื่องในโอกาสครบรอบ 69 ปีนะครับเพียวก็ขออวยพรให้อสมทเนี่ยผลิตรายการดีๆออกมาสู่สังคมไทยนะฮะเป็นรายการที่มีคุณภาพเป็นสื่อชั้นดีแล้วก็ มีเรตติ้งดีๆมีสปอนเซอร์เข้าเยอะๆนะครับรวมไปถึงฝากอวยพรพี่ๆที่อยู่ในอสมทด้วยขอให้พี่ๆสู้ๆนะครับทำงานเห็นแล้วแหละว่าทุกคนตั้งใจทำงานแล้วก็ทำงานแบบหนักจริงๆนะครับขอให้พี่สู้ๆแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันทุกคนด้วยนะครับ